โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่อะ อยู่กับผมครับผม นี่ใครครับ <laughs> โอเคครับผมเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้ผมได้เอาโทรศัพท์ของเพื่อนคนหนึ่งมาครับผมชื่อไอ้ไหนครับเนี่ย
นี่ครับนี่นี่
เอาผมเราจะทำการลงโทษมันนะครับผมซึ่งมันชอบไม่มีความรับผิดชอบนะฮะชอบทิ้งโทรศัพท์ไว้นะครับอันนี้มันทำการโทรหาพ่อแม่มาเรียบร้อยว่าโทรศัพท์มันหายนะครับผม รอดูกันดีกว่าเลย
ไอเต็มไอเต็มเป็นไร
เฮ้ยไม่ถ่ายคลิปไปติมเป็นไร
นี่คือสีหน้าคนที่โทรศัพท์หายนะครับ
กูเครียดติม
ทานข้าวกะเพราหมูกรอบกันหิวข้าว ควันขโมงทานข้าวกะเพราหมูกรอบกันไหมหิวข้าวกะเพราหมูกรอบแล้ว
กูทำคลิปแกล้งที่ไหนอยู่โทรศัพท์กวางมาซ่อน จะโดนย่าด่าปะ
คิดไม่ออกว่าไว้ไหน
โทรศัพท์หายยังแบบยิ้มได้ร่าเริงได้ได้ไหน
บิวแม่งหลอนเลยอ่ะ
บอกสถานการณ์ตอนโทรศัพท์หายเนี่ย มึงทำยังไงวะ
ผมเอาไว้ไหนไม่รู้
ร้องเพลงกันอยู่ แล้วใครจะไปรู้
Nope.
ใครเอากระเป๋าไป
Nope.
เออตลกโทรศัพท์หายครับตลกเดี๋ยวมึงเจอย่ามึงเทศแน่ไอ้แก่ บอกเลย
กูอยากโดน
มึงโดนย่ามึงเทศแน่
มาที่ไรเออ
จะบอกย่าอะไรนะ
โทรศัพท์หาย
มึงก็ทำ
ก็ดูได้ ดูคอมเมนต์
ร้องหน่อยหวานมันเขินกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาเฉลยตอนประมาณเย็นๆนะ ตอนนี้มันก็ทำการที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ โอเคครับผมอัปเดตสถานการณ์นะครับผมตอนนี้ ไอ้ก็ทำการเครียดมากนะครับกับที่โทรศัพท์หายไปวันนี้นะ
ขโมยพ่อมึงไง
Nope.
ไม่
เครียดมากครับมันเครียดมากตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้นะ
เป็นไรเขากินอะไรเอาสาหร่ายลงไปวะนะ
โง่ลองชิมดูดิ
Quad.
นี่นะนายโทรศัพท์อยู่ใต้บ่อตีนะฮะ
มันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่อง
ก็ จะ มาเฉลยมันนะครับผมว่าโทรศัพท์มันอยู่กับผมจริง <laughs> กูจะเอาเอากูจะวิ่งหนีกัน เนี่ยผมอยู่กับผมอะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะฮะเพราะตอนนี้มันเครียดมาก อันไหนมึงเครียดอะ
เฮ้ยมีใครต่อทีมไหมอ่ะ อ่า
อะไรวะถ่ายคลิปนะ
ต่อหน้าต่อหน้า
อันไหนมึงเครียดอะ มึงเครียด
お前はもう死んでいる。何？
มานี่ มานี่ เอาไว้ไหนมา มึงมานี่มึงเอาไว้ไหนมา
เราคุยทำไรว่าจะคุยไอโฟนสิบสองนะ
เอาไว้ไหนมา มึงเอาไว้ไหนมา มานี่มึงเอา มึงดูนะสายที่แกล้งกูมึงจะโดนแบบนี้
Nope.
กูมองหน้าแม่งเนี่ยอยู่มันก็แบบดิ้นมาแบบ เหมือนคนแก่
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ
ที่ช่องอะไรครับผม
ไม่ต้องกดกด dislike กด dislike
อยากรวยตามมาครับผม
กด dislike กด dislike